ากด s u b s c r i b ์กดไลค์กดแชร์กับช่องของเราไว้นะครับรถดีๆมีมาเป็นประจำท่านจะได้รู้ก่อนใครและตัดสินใจได้เร็วกว่าแน่นอนแหวคันนี้นะครับเจ้ารถเป็นรถบ้านสภาพงามๆโดดใจนะสะอาดเรียบร้อยดูด,ดีนะครบครบๆนะครบสำหรับคนที่มองหารถที่แล้วให้ความรู้สึก,กว่ามัน ขับได้ทุกวันขับแล้วไม่สร้างปัญหาขับแล้วดูดีดูภูมิฐานบางคันก็ไม่จําเป็นต้องหรูหราครับแต่ก็ให้มันดูดีดูเรียบร้อยนะฮะภายนอกภายในสะอาดไม่มีปัญหาปัญหาให้น้อยที่สุดนะครับไม่มีปัญหาเลยก็ยิ่งดีนะเราก็จะเรียกกันว่ารถบ้านโดนใจกันแล้วกันนะ,ะนะสภาพเรียกว่าพร้อมใช้ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะไปโดนย้อมแมวมาไปเก็บงานมาซะจน หามองหาล่องรอยประวัติเกา่าอะไรไม่เจอกันเลยก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเปียกคันที่เห็นมีสภาพก็เรียกว่าเรียบร้อยสวยงามมากๆนะจะใส่ล้อแม็กไม่ใส่ล้อแม็กก็ไม่ใช่เรื่องสําคัญแต่ถ้าใส่มามันก็ดีมันก็เป็นออปชั่นเสริมนะเป็นของเล่นติดรถที่มันสร้างความภูมิฐานได้นะครับนะแล้วก็กด s u b สไครต์กดไลค์กด like, แชร์ต้องแทกต้องแทรกนะอ่าแล้วก็นะดูไฟนอกแนละสีเป็นยังไง สีด้านไหมสียังเงาอยู่รถอายุขนาดนี้สียังเงาวิบวับก็แสดงว่าดูแลมาดีหรือเคยทําสีมาแล้วก็ยังถือว่าก็ได้ทํามาไงเราไม่ต้องไปทําเพราะทุกอย่างพอเรามองภาพรวมเสร็จเดี๋ยวมันไปบวกกับราคาเราก็รู้เองมันคุ้มไม่คุ้มนะฮะทางนอกหรือรอยเป็นไงเยอะไหมช่วงล่างน่ะทําอะไรมาให้มากมีซับเฟรมมีอ่าห้องเครื่องมีคําโชคนะ เปลี่ยนปักขัวเทียนหรือแบตใหม่ไหมนะครับมอน้ําปีเนียมหรือเปล่ารถมีอายุแล้วถ้าได้มอน้ําปีเนียมจะดีมากนะเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องระบบแรงดันน้าภายในรถนั้นที่เขาเรียกว่าน้ําไม่ดันควันไม่ไหลเนี่ยมันมาจากตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็ภายในอ,ะอ่ะของเดิมเรียบร้อยไหมถ้าเป็นเบาะก,กำมะหยี่มีรอยไหมไหมทันมี